สวัสดีครับ พูดถึงช่วงเช้าเราต้องไปทำงานหรือต้องไปเรียนหนังสือ แต่ก่อนที่จะไปได้ก็ต้องทำหลายอย่าง เช่น get ready เตรียมตัว get dressed แต่งตัว แต่ก่อน get ready กับ get dressed นั้นก็ต้องตื่นนอนใช่ไหมครับ ลุกขึ้นจากเตียง ซึ่งภาษาอังกฤษก็ใช้ get up get up แปลว่าตื่นนอน ลุกขึ้นจากเตียงนะครับ สังเกตด้วยนะครับว่าเวลาออกเสียงจะมีเสียงเชื่อมคำทั้งสองนะครับ อย่างนี้ครับ get up get up ถูกต้องนะครับ เช่น What time do you get up? คุณตื่นนอนกี่โมง What time do you get up? อีกวิธีหนึ่งก็คือ wake up นะครับ wake up ที่แปลว่าตื่นนอน What time do you wake up? คำตอบก็คือ I get up at 7 a.m. หรือ I wake up at 7 a.m. เมื่อพูดถึง wake up ในความหมายว่าตื่นนอน แต่ get up มีความหมายว่าลุกขึ้นจากเตียง เพราะบางคนพอตื่นแล้วไม่อยากลุกไปจากเตียงทันทีนะครับ แต่โดยปกติแล้วนะครับ ทั้งสองคำก็มีความหมายคล้ายกันนะครับ คือตื่นนอนนั่นเอง ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ get up, wake up.